สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เป็นคลิปแรกของผมใน TikTok นะครับ จะมารีวิวไพ่นะครับ เป็นไพ่สำรับใหม่ของผมนะครับ ชุด Radiant White Spirit Tarot นะครับ เป็นไพ่ลิขสิทธิ์จากอิตาลีนะฮะเป็นโตริโนอิตาลีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเลยนะ ครับ หน้าไพ่ก็จะประมาณอย่างนี้นะมันจะมี2ชุดนะมีชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับ ชุดใหญ่นี่สวยนะ เป็นไพ่ไร้ขอบนะผมชอบมากเลยเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อนะครับ ผมก็เป็นไพ่มือใหม่นะ ไหนๆแล้วก็จะมารีวิวแล้วนะครับ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรนะมีแค่นี้นะครับดูหลังไพ่นะเป็นไพ่ลื่นดีอยู่นะครับหลังไพ่ก็จะเป็นลายดอกไม้ดอกอะไรของยิปซีเขานะครับ ทีนี้มาแนะนำหน้าไพ่ครับหน้าไพ่สำหรับมือใหม่นะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าผมก็จะมี keyword ประจำตัวของผมนะครับ ในการดูไพ่ให้ลูกค้านะครับแต่จริงๆแล้วผมก็เป็นหมอดูโหราศาสตร์ไทยนะครับ สุริยญาตินะครับ แล้วก็มีความสนใจ ในศาสตร์ของไพ่ ทาโรต์หรือไพ่ยิปซีนะครับ เลยเอามาร่วมว่าจะเอามาร่วมกันนะครับสองศาสตร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปด้วยกันได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่ผมว่าก็พอจะเข้ากันได้นะ ผมลอง test ดูแล้วก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยว มาดูไพ่ major ก่อนเนาะ เวลา TikTok จำกัดแค่10 นาทีนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเอาได้แค่ไหนก็แค่นั้นก่อนนะครับ major อาจจะมีคลิปซองนะ เป็นไพ่ minor นะครับ ไพ่ major นะครับใบแรกนะครับ ไม่ได้เรียงนะขออนุญาตไม่เรียงครับ เพราะว่า เป็นไพ่สำหรับที่ผมได้มาเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็เปิดใช้ไปแล้วนะทำนายให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ ก็สับแล้วกรีดแล้วนะครับ แต่ไพ่ก็ลื่นนะครับ เป็นไพ่กระดาษนะครับ เพื่อเคลือบ PVP นะ กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ เป็นไพ่ Strength นะครับ Strength ครับเป็นภาพผู้หญิงรูปหัวสิงโตนะครับ คีย์เวิร์ดใบนี้นะครับคือความแข็งแกร่งความแข็งแรงนะเป็นผู้หญิงที่แอบแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นไปขึ้นอยู่กับเมียใครก็คือ เอาอยู่หมัดเลยนะครับ เอาแฟนอยู่หมัดเลยนะผู้หญิงคนนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นไพ่ Fortune นะครับ Wheel of Fortune นะเป็นไพ่กลับร้ายกลายเป็นดี ดีกลายเป็นร้ายนะครับ ผมจำแบบนี้เลยนะ แล้วจะไปขยายยังไงก็ไปดูไพ่1 2 3นะครับ ต่อไปนะผมไปไวเลยนะครับ ต่อไปเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ของดารานะครับ คนมีชื่อเสียงนะครับ จะชอบไพ่ใบนี้นะครับ เป็น keyword ง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นไพ่ของ Tower นะครับ The Tower นะครับไพ่ของการเจรจานะครับ การเจรจาการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ บ้านแตกสลายขาดนะครับ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะให้ผลรุนแรงพอสมควรนะครับ ต่อไปนะครับเป็นไพ่ Magician นะ Magician นักเวทนะครับ นักเวทหรือไพ่แห่งหมอดูสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆนะครับ เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายด้านนะครับไพ่ Magician นี่ผมส่วนตัวผมก็ชอบนะครับไพ่ใบนี้นะต่อไปนะครับเป็นไพ่ The Moon นะ The Moon นะเป็นพระจันทร์นะไพ่พระจันทร์นะครับ หรือไพ่ ภพวินาศของโลกนะครับภพวินาศคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับสิ่งที่เป็นความลับนะครับสิ่งลับๆทำไม่เปิดเผยต่างๆนะครับนี่คือ The Moon นะต่อไปนะเป็น Hermit นะครับ The Hermit นะเป็นไพ่ใบที่6ที่9นะขอโทษทีนะเป็นไพ่ใบที่9นะครับ เป็นไพ่ฤาษีนะครับนักพจน์นักบวชนะครับผู้มีวิชาความรู้มีวิชาการต่างๆนะครับเป็นคนเก่งนะครับแต่ก็ดูนะครับ เทคนิคอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับหน้าไพ่ยิปซีนะครับเวลาเราเปิดขึ้นมาให้ดูอารมณ์หน้าไพ่นะครับสีหน้าอารมณ์ของตัวละครนะครับอย่างฤาษีคนนี้นะครับเห็นค่อนข้างชัดเจนนะฮะมันมีอะไรครับความเหงาความเหงาความโดดเดี่ยวหรือความสันโดษนะครับ มันจะทำให้เราเอาไป ขยายได้นะครับขยายจาก keyword หน้าไพ่ได้นะครับต่อไปนะเป็นไพ่ของการ judgment นะ judgment เป็นสำหรับผมนะครับผมมองว่าเป็นไพ่แห่งการประกาศต่างๆสื่อสารนะครับสื่อสารประกาศนะครับ แพร่กระจายข่าวนะครับขอประทานโทษนักตื่นน้ำลายนะต่อไป The Hangman นะไพ่นี่จำง่ายนะครับเป็นไม้กางเขนครับบูชายัญนะครับเป็นไพ่บูชายัญหรือ กรรมเก่านะครับว่ากันไปต่างๆนานาครับต่อไปนะเป็น Justice ครับ Justice ไพ่ตุลาการนะหรือผู้พิพากษานะครับเป็นไพ่แห่งความ ยุติธรรมเที่ยงธรรมนะขึ้นมาสองอันนี้คือกฎแห่งกรรมนะครับอันนี้ แนะนำง่ายๆนะครับคือเราขยาย keyword ของเราเองนะครับคือเราไม่ต้องไปจ้องท่องจำหน้าไพ่ทั้งหมดที่ เป็นความหมายทั้งหมดที่หลายๆครูบาอาจารย์ท่านได้ ลงเอาไว้นะครับคือถ้าเราไปจำทั้งหมดได้มันก็ดีนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราจำได้ไม่หมดนะครับหรืออย่างผมเนี่ยครับมันสมองผมค่อนข้างมีน้อยแล้วก็ จะใช้วิธีนะครับ by heart นะเรียก by heart นะภาษานักดนตรีเรียก by heart นะครับคือจำเฉพาะ keyword นะครับ keyword แล้วก็อารมณ์หน้าไพ่นะครับแล้วเอามาทายนะครับทายบวกกับไพ่1 2 3 4 5ก็ว่ากันไปนะครับต่อไปเลยนะครับไปไวเลยนะครับเพราะว่า10 นาทีครับไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับสำหรับไพ่ Major นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะเป็นไพ่ The World นะครับ The World คือไพ่ของผู้มีประสบการณ์สูงนะครับมีความสามารถหลากหลายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นไพ่สังฆราชนะครับ Hierophant นะครับสังฆราชนักบวชนะครับนักบวชชายนะครับเพราะมันจะมีอีกใบหนึ่งเป็นนักบวชหญิงนะครับอันนี้เป็นไพ่นักบวชชายนะไพ่สังฆราชนะครับ เป็นไพ่แห่งมหาอำนาจนะครับและความซื่อสัตย์ยุติธรรมนะครับศีลธรรมอันดีนะฮะต่อไปนะครับบางสำนักหรือหลายสำนักเขาบอกว่าไพ่ใบนี้นะ The Sun นะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะครับเป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะครับจำง่ายๆเลยครับ The Sun คือความสำเร็จแสงสว่างทางในชีวิตนะครับ ต่อไปนะครับ The High Priest ก็คือนักบวชหญิงนะนักบวชหญิงครับบางสำนักบอกว่าเป็นนักเวทนะนักเวทหรือแม่มดนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังมีความลับนะถ้าเกิดมี เมียใครนะไปจับดูหมอเจอไพ่ใบนี้ถามหาคู่ครองเรียบร้อยนะครับความลับคุณมีปัญหาแน่นอน ต่อไปนะเป็นไพ่ The Devil นะครับนึกถึงดาวราหูนะดาวราหูในโหราศาสตร์ไทยนะดาวราหูคือ เล่ห์เหลี่ยมกลโกงอบายมุขต่างๆนะครับของมึนเมานะฮะ สิ่งที่ทำให้เราติดนะครับลุ่มหลงนะครับนี่คือราหูนะครับหรือ Devil ในยิปซีหรือไพ่ทาโรต์นะครับ ต่อไปนะเป็น Empress นะครับ Empress นี่เป็นไพ่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงนะครับ คือไพ่ราชินีครับราชินีที่ยิ่งใหญ่ครับระดับประเทศหรือระดับโลกนะครับเป็นผู้หญิงฝ่ายหญิงนะครับ ต่อไปนะเป็น Chariot นะครับไพ่ Chariot นะไพ่ใบที่7นะครับเป็นอัศวินนะครับอัศวินหมายถึงอะไรครับทหารอัศวินความมุ่งมั่นนะครับ ความมุ่งมั่น ต่างชาติก็ได้นะครับ และผู้มีบริวารอันมากมายนะครับความเด็ดเดี่ยวนะครับการเดินทางนะครับเพราะว่าเป็น ราชรถนะครับและมี สัตว์สองตัวนะครับ ขาวดำนะครับ เพราะฉะนั้นอัศวินจะต่างจาก ใบอื่นที่เฉพาะทางอัศวินคือจะเหยียบได้ทั้งขาวและดำนะครับคือเขา ถ้าจำง่ายๆคือกูได้หมดแล้วกูครบหมดแล้วคนจะดีคนจะเลวหรือจะเหี้ยขนาดไหนหรือจะดีขนาดไหนกูเอาหมดนะครับนี่คืออัศวินนะใครได้ไพ่ใบนี้คุณคือผู้นำที่มีความสามารถพอสมควรนะต่อไปนะตรงตัวนะครับ Lover นะครับไพ่ใบที่6ครับไพ่ใบ Lover นะครับดาวพระศุกร์นะเป็นไพ่ของความรักนะครับความรักความผูกพันนะครับต่อไปนะครับเป็น The Emperor เมื่อกี้เราพูดถึงราชินีไปแล้วตอนนี้เป็นพระราชาหรือจักรพรรดิครับเป็นไพ่ใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ชายนะต่อไปนะครับ The Fool ครับเป็น ไพ่ใบแรกของสำรับนะครับจะเป็นเลขศูนย์นะเป็นเลขโรมันที่เป็นเลขศูนย์นะเป็น The Fool ครับนึกถึงถ้านึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงวัยรุ่นเด็กแว้นนะที่มันไม่เคยกลัวอะไรและเขาไม่ค่อยรู้อะไรแต่ก็มั่นใจจังเลยนะครับนี่คือ The Fool นะ อันนี้ง่ายนะ The Fool จำง่ายนะครับเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับไพ่เมเจอร์ก็ครบพอดีนะครับ เดี๋ยวต่อไปอาจจะมีคลิป2ครับที่ผมต้องมา ทำให้นะไม่ใช่ต้องมาสิเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะเป็น จำง่ายๆหลักการจำหน้าไพ่ง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดขับหรือมือใหม่หัดทายนะฮะ จริงๆแล้วหมอดูไม่มีอะไรมากนะครับอารมณ์คุณได้ไหมครับจินตนาการคุณได้ไหมนะแล้วก็ทายไปตาม จินตนาการนะครับ เอาความรู้มาเชื่อมโยงกันนะครับก็เป็นหมอดูได้นะครับแต่ทีนี้จะแม่นหรือจะไม่แม่นหรือจะยังไงก็เป็นอยู่ที่ประสบการณ์นะผู้เป็นหมอดูต้องกล้าทายนะกล้าทายกล้าพยากรณ์นะไม่ต้องกลัวผิดครับมันผิดอยู่แล้วครับ มันแน่นอนครับเรื่องความผิดของหมอดูนะครับ ถ้าเพิ่งหัดใหม่ไม่ต้องกลัวต้องกล้าทายกล้าพูดแล้วผิดก็ช่างมันครับ แล้วมันก็จะถูกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งประสบการณ์คุณมากนะครับ ได้ทายหลายๆดวงครับ ได้โต้ตอบกับเจ้าชะตาหลายๆคนมันก็จะ มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ต่อให้คุณไม่มีค่าครูหรือค่าครูน้อยนะครับ แต่ต่อให้คุณขอให้คุณได้ทายหลายๆดวงแล้วมีการโต้ตอบนะมี สวนกลับกันหน้าหงายอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับ ประสบการณ์คุณเกิดแน่นอนคุณจะรู้ทางหนีทีไล่ครับ โอเค